ซันซิลนาโนคอมเพล็กซ์ เรโซนา
สวัสดีค่ะน้องนะคะ ที จี ที ศูนย์หนึ่งค่ะ swan team นะคะ ก็ขอให้อ่าทุกคนนะคะประชาชนชาวทางบ้านนะคะ ช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยโหวตให้กับพวกเราด้วย swan team นะคะ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วุ้นเส้นปาจรีย์ TGT ศูนย์สอง นะคะ การแสดง pole dance ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเรโซนากับซันซิลช่วยกันโหวตด้วยนะคะ TGT ศูนย์สอง ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเฟิร์สเกณิกาเขียนแม้นะคะ ที ที ศูนย์สาม ค่ะ ยังไงก็รักหนูชอบหนูก็ช่วยโหวตให้หนูมาเยอะนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รักทุกคนค่ะ
ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าโชว์ทุกโชว์ครับ ก็อลังการแล้วก็ดีหมดทุกโชว์ครับ ส่วนโชว์ผมก็ทำเต็มที่อะครับก็ทำสุดความสามารถแล้วก็อยากจะขอคะแนนโหวตถ้าเกิดใครชื่นชอบก็โหวตให้ผมด้วยนะครับ TGT ศูนย์สี่ นะครับ ขอบขอบคุณครับ
ก็หนูวุ้นเส้น TGT ศูนย์ห้า นะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยโหวตหนู ถ้าชอบหนูหรือว่ารักหนูก็ช่วยกันโหวตให้หนู เพราะว่าหนูจะทำความสามารถให้ดีที่สุด เท่าที่หนูจะทำได้ เพราะว่าหนูไม่ได้แข่งกับใคร หนูแข่งกับตัวเองค่ะ
โอเคครับ
ครับผมดำก้องภพ จี ที จี ศูนย์หก นะครับ ยังไงก็ช่วยโหวตให้ดำเยอะๆนะครับ แล้วก็ดำจะได้ไปถึงฝันสักที ปีนป่ายมาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้ขอไปถึงฝันสักที จะขอปีนป่ายบันไดฝัน จะสูงจะชันไม่ขวากน้ำสักเท่าไหร่ จะขอมุ่งมั่นและตั้งใจ จะสูงแค่ไหนฉันจะไปให้ถึงมัน จะสูงแค่ไหนฉันจะปีนป่ายบันไดฝัน
ครับเอ่อผมพัฒน์กัลยาณภูมิ TGT ศูนย์เจ็ด นะครับยังไงช่วยโหวตผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
รู้สึกอิ่มรู้สึกแบบว่า พอใจมากๆแล้วที่แบบว่าเออเราทำออกมาใช่ทำได้เต็มที่แล้วก็ทุกทีมเนี่ยเก่งทุกทุกทีมเลยทั้ง สิบสอง คน แล้วเบลก็รู้สึกมั่นใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ ที่มาถึงตรงนี้ได้ค่ะ ยังไงเบลก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะสำหรับคนไทยทั้งประเทศนะคะถ้าเกิดว่าชื่นชอบใคร อยากจะให้ใครได้เป็น Thailand's Got Talent นะคะก็ช่วยโหวตกันเข้ามาเยอะๆด้วยกันละกันและที่สำคัญก็อย่าลืมเบลด้วยนะคะที่ TGT ศูนย์แปด ค่ะ
โทษทองหยวกครับ
ค่ะ
ที จี ที ศูนย์เก้าครับ อย่าลืมโหวตนะครับ ถ้าชอบไป
สวัสดีค่ะเบลล่านะคะ วันนี้ก็แสดงไปเต็มที่แล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ เพราะหนูทำดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะเชียร์หนูต่อไป แล้วก็โหวตให้หนูเยอะๆเลยนะคะ สู้ๆค่ะ
โอเคครับ เริ่มเลยครับ
สวัสดีครับ พวกเราคิดบวกสิบ ที จี ที หนึ่งสองครับ ครับก็วันนี้ที่เราได้แสดงแล้วก็ลงมาถึงเวทีนะครับ เราก็รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจมากครับ ที่เราได้ทำสิ่งที่เรารักแล้วก็ จากหัวใจของเราทุกคนนะครับ ให้ทุกคน ได้ชมกัน ครับก็อยากให้คนไทยทุกคนนะครับ ช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับ ที จี ที หนึ่งสอง คิดบวกสิบครับ ช่วยด้วยนะครับโหวตเข้ามาเยอะๆนะครับ